นะสิ่งที่พระเจ้าสอน นะไม่ได้สอน ให้เชื่อนะแต่สอนให้ไปพิสูจน์ พิสูจน์ความจริง พุทธศาสนาเป็น สัจจะนิยมนะ ไม่ใช่ทุกขนิยมหรือสุขนิยมใดๆทั้งสิ้น นะ คือทรง เน้นย้ำไปที่ความจริง นะ ทุกข์ก็คือความจริงสุขก็คือความจริงเนี่ยอย่างที่พูดเมื่อวานนี้นะ จริงสองระดับนะระดับสมมุติกับระดับ ความจริงที่เป็นสากลนะหรือที่เรียกว่าปรมัตถสัจจะนะ นะ มันสิ่งที่พระเจ้าตรัสรู้คือตรัสรู้ความจริง นะตรัสรู้อะไร ตรัสรู้ ปฏิจจสมุปบาทนะ เห็นว่า สรรพสิ่งทั้งหลายล้วนอิงอาศัย กันและกัน นะ สิ่งที่เป็น สังคตธรรมทั้งหลายเนี่ยล้วนอิงอาศัยกันและกัน มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง เพราะมีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ หลังจากตรัสรู้แล้วก็ทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาทอยู่หลายวัน เสร็จแล้วก็ทรงพิจารณาว่า เป็นเรื่องที่ละเอียดลึกซึ้ง ยากที่คนทั่วไปจะเข้าใจได้นะ เพราะฉะนั้นอยู่ๆมาตรัสว่าอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณอยู่ คงจะมีน้อยคนที่จะเข้าใจได้ นะจึงนำเอาหลักของปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมาสรุปรวมลง ในอริยสัจนะ ชี้ให้เห็นว่า ในวงจร ของปฏิจจสมุปบาท หรือวงจรแห่งความทุกข์เนี่ยมันเริ่มมาจากทุกข์แล้ว นะโดยชี้ไปที่ตัวอวิชชาตัณหาอุปาทาน หรือถ้าตามพระสูตรก็จะตัดทั้งเรื่องตัณหาอย่างเดียวเนี่ยนะตัณหาและอุปาทานเนี่ยนะ เป็นต้นเหตุ นะ เป็นต้นเหตุแห่งอะไรเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ ทั้งหลายทั้งปวงเป็นต้นเหตุแห่งกรรมและผลแห่งกรรม กิเลสกรรมวิบากนะ ที่เราเรียกกันว่าวัฏจักร นะ มันถ้า ตรัสอย่างนี้ก็แปลว่าตัดถึงเรื่องของปฏิจจสมุปบาทในขณะจิตหนึ่ง นะ จริงๆเราตัดไว้ทั้งสองมุมนะในขณะจิตหนึ่งก็ใช่ ในแบบข้ามภพข้ามชาติก็ใช่นะจึงตัดถึงเรื่องของภพภูมิเรื่องของ เทวตาสังยุตอะไรพวกนี้นะเรื่องของเทวดาเรื่องของเปรตเรื่องของสัตว์นรก นรกแปดขุมอะไรเยอะแยะไปหมดนะอันนี้ตัดในมุมของ สมมติสัจจะ ในแบบข้ามภพข้ามชาตินะ นะ นี่เมื่อตัดถึงเรื่องของทุกข์และต้นเหตุแห่งทุกข์เรียบร้อยแล้ว นะก็ ส่งชี้เห็นถึง การดับทุกข์ และข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นะถ้าจะพูดง่ายๆคือตัดถึงเรื่องทุกข์และสุขแค่นั้นเอง นะ ถ้ามันทุกข์นี้เราจะดับทุกข์ได้ยังไงดับทุกข์เมื่อไหร่ก็เจอสุขเมื่อนั้นอย่างนี้ต้น นะก็ยกถึงเรื่องของ อริยมรรคมีองค์แปดประการขึ้นมานะ นี่ถ้าเราดูในมุมหนึ่งก็เห็นสมมติสัจจะซ่อนอยู่ในอริยมรรค นะ แต่ถ้าเรา ปฏิบัติจนเข้าถึง จนเป็นเนื้อเป็นหนังนะเป็นอันหนึ่งอันเดียวในชีวิตแล้วเราจะเห็นว่าตัวอริยมรรคทั้งหมดนั้น นะ เป็นเรื่องของปรมัตถสัจจะทั้งหมดเลยแม้กระทั่งเรื่องของศีลนะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะ อะไรพวกนี้ก็เป็นเรื่องของ เจตสิกที่มัน ปรุงแต่งจิตในฝ่ายของกุศลอยู่ นะ ถ้าเราศึกษาให้เข้าใจจริงๆนะไม่ใช่เข้าใจแค่หลักปริยัตินะเข้าใจใน การปฏิบัติแล้วก็ จะมีประสบการณ์ตรงกับเรื่องนั้นจริงๆนะเราเราจะเข้าใจ ได้ง่ายขึ้น นะ ทีนี้พอเวลาจะมาปฏิบัติจริงๆเนี่ยพระเจ้าก็จะตรัส ดึงมาแค่สามข้อในอริยมรรคทั้งหมดนะตั้งแต่สัมมาทิฏฐิจนถึงสัมมาสมาธินะ หรือพูดได้ย่อคือศีลสมาธิปัญญาเนี่ยนะ นะ ก็จะดึงออกมาสามข้อสำหรับเป็น หลักในการฝึกเบื้องต้น เบื้องต้นถึงที่สุดเนี่ยนะก็คือตัว อาตาปีสัมปชาโนสติมานะ อาตาปีคือตัวสัมมาวายามะ นะสัมปชาโนคือตัวสัมมาทิฏฐิสติมาคือตัวสัมมาสติ นะ อันนี้มีปรากฏในพระสูตรนะ ว่าตัวมรรคทั้งสามนี้จะ ดึงให้ มรรคทั้งหมด นะทำงานได้ นะสัมมาวายามะเป็นเหมือนแรงหนุน นะสัมมาทิฏฐิเป็นตัวนำ นะสัมมาสติก็เป็นตัวปรับ นะปรับปรุงอริยมรรคนั้นให้ดำเนินไปได้อย่างถูกทาง นะ ถ้าเราศึกษาให้รอบด้านก็จะเห็นว่าสิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้ไม่ได้ขัดแย้ง นะไม่ได้ขัดแย้งกันเลย เพียงแต่ว่าทรงตรัสตามอัธยาศัยของสัตว์ คำว่าสัตว์คือผู้คล้องอยู่เนี่ยนะไม่ว่าใครก็เป็นสัตว์ทั้งนั้นนะถ้ายังเกิดยังตายอยู่นะ นะ นี่อย่างกรณีคำว่าสัมภเวสีเนี่ยพอพูดถึงสัมภเวสีก็มักจะพูดถึงเรื่องของผีวิญญาณอะไร ตามความเข้าใจของ ชาวไทยแต่คำว่าสัมภเวสีจริงๆคือตั้งแต่ นะปุถุชนไปจนถึงพระอนาคามี นะสัมภเวสีแปลว่าผู้แสวงหาที่เกิดอยู่เนี่ยนะ ล้วนแล้วแต่เป็นสัตว์ในความหมายอย่างนี้นะ ถ้ายังคล้องอยู่ยังติดอยู่นี่ ก็ถือว่าเป็นสัตว์โลกชนิดหนึ่งแค่นั้นเอง นะ เวลาเราฝึกจริง นะเพราะถ้าดึงเอาอริยมรรคมาทั้งหมดมันก็ยากเย็น นะมันเยอะแยะไปหมดหัวข้อธรรมมากมายไม่รู้จะฝึกยังไงก็เริ่มต้นจากการ นะมีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสตินี่ก่อน นะฝึกมีความเพียรรู้สึกตัวขยันรู้สึกตัวเนี่ยอยู่เนืองๆนี่พอเรารู้สึกตัวอยู่เนืองๆเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ ทั้งศีลสมาธิและปัญญาเนี่ยมันดำเนินไปนะไม่แยกจากกันนะ เห็นบางคนเขียนหนึ่งว่า ฝึกอริยมรรคก็เริ่มมาต้นจากสัมมาทิฏฐิไล่ไปตามลำดับเงี้ยนะเอาเข้าจริงแล้วเวลาเราเจอชีวิตจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มาตามลำดับอย่างนั้นนะ อะไรเกิดขึ้นก็มี อาตาปีสัมปชาโนสติมาขยันรู้สึกตัวดูมันเข้าไปตรงๆนะศึกษาเรียนรู้จากปรากฏการณ์ที่มันกำลังเกิดขึ้นนะปรากฏการณ์ธรรมชาติทั้งหลายเนี่ยนะ หมายถึงกุศลอกุศลและที่ไม่ใช่ทั้งกุศลและกุศลนะคือตัววิบากเนี่ยนะ นะหรือที่เรียกว่าอัพยากตธรรมเนี่ยนะสังเกตดูตรงๆแค่นั้นแหละ ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจ นะ นี่พอเข้าใจแล้วเนี่ยถึงจุดหนึ่งก็ต้องทิ้งทั้งหมดนั่นแหละ นะพระเจ้าเปรียบเหมือน แพสำหรับข้ามฟาก นะพอถึงฝั่งหนึ่งแล้วก็ทิ้งแพไว้ไม่แบกแพขึ้นไปบนฝั่งด้วยไม่ ไม่แบกแพไปด้วยนะพูดง่ายๆนะ หมายถึง บุญบาปทั้งหมดก็ทิ้งเอาไว้ ไม่ยึดถือเอาไว้นะ ไม่ใช่เฉพาะบุญที่เป็นแพนะบาปก็เป็นแพด้วยนะ นะเพราะว่าอารมณ์กรรมฐานมีทั้งกุศลและอกุศลนะ มีทั้งรูปทั้งนาม นะเป็นอารมณ์ที่จะทำให้เราได้ฝึกจิตนะอย่างเช่นเรื่องของนิวรณ์ นะเรื่องของอุปทานขันธ์เรื่องของสังโยชน์พวกนี้นะก็เป็น นะหัวข้อหนึ่งในธรรมานุปัสสนา สติปัฏฐานสำหรับเอาไว้ฝึกจิตทั้งนั้น เพราะฉะนั้นจะไปแบ่งแยกว่าไอ้นี่คือ ดีฉันจะทำไอ้นี่ไม่ดีฉันจะไม่ทำ นะ จะดีหรือไม่ดีก็ล้วนแล้วแต่เอาไว้สำหรับฝึกฝนพัฒนาตัวเองได้ทั้งนั้น นี่พอเราเข้าใจทั้งกุศลและอกุศลได้แล้วเนี่ย นะการ พัฒนาทั้งกายศีลจิตปัญญาเนี่ยมันถึงจะไปได้ ไม่ใช่ฉันจะทำแต่บุญอย่างเดียวแต่ไม่รู้จักบาปเนี่ยแล้วเราจะทำบุญได้อย่างถูกต้องได้ยังไง ไม่รู้จักทุกข์จะไปรู้จักสุขที่แท้จริงได้ยังไงอย่างนี้นะ นะที่จริงแล้วมันเป็น เป็นเรื่องที่เราจะต้องศึกษารอบด้าน นะ นี่พอเราฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆจนกระทั่ง นะมีตัวสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะเกิดขึ้นภายใน จิตของเราจริงๆเนี่ย มีเจตสิกเหล่านี้ปรุงแต่งจิตอยู่เสมอเนี่ยเราเห็นเองว่า อ๋อจิตมันเป็นปกติมากขึ้น นะมันสงบ ราบเรียบ มันสงบเย็นมากขึ้นมันเป็นอิสระมากขึ้นอย่างเงี้ยไม่ใช่ต้องตั้งท่ารักษาศีล ต้องตั้งใจที่จะประพฤติปฏิบัติตาม สิกขาบทเหล่านี้อะไรนะแต่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากภายในจริงๆนะ มันเห็นทุกข์เห็นโทษจริงๆว่าถ้าทำผิดศีลนะจะมีผลแห่ง กรรมตามมาอย่างเงี้ยนะก็เลิกทำไปเองเวลาเราภาวนาไปเราจะรู้สึกอายชั่วกลัวบาปขึ้นมาเอง นะความอายชั่วกลัวบาปคืออะไรล่ะคือตัวปัญญาชนิดหนึ่ง นะถ้าไม่อายชั่วไม่กลัวบาปก็อยู่ในโมหะโมจตุกะเจตสิกนะที่เราเรียนเรียนกันอยู่เนี่ย นะมันเป็นกลุ่มของโมหะเป็นกลุ่มของอวิชชา นะพอมันเกิดความอายชั่วกลัวบาปเนี่ยพูดอย่างนี้แปลว่าอะไรแปลว่า เราไม่สามารถที่จะไปดึงศีลสมาธิปัญญาออกจากกันได้เลยมันเป็นเรื่องเดียวกันนะ แค่นั้นเอง นะพอมีจิตเป็นปกติมันก็ตั้งมั่นตั้งมั่นคือตัวสมาธิ โอ้ยตั้งมั่นเอกคตาเจตสิกเนี่ย concentrate เนี่ย นะมันเป็นทั้งได้ทั้งกุศลและอกุศลนะ นะ มันเป็นเจตสิกชนิดหนึ่ง นะทำจิตที่เป็นอกุศลก็ตั้งมั่นได้นะจิตเป็นกุศลก็ตั้งมั่นได้ แต่ถ้าเรา มีศีลก็ไปควบคุมอยู่ด้วยมีปัญญาอยู่ด้วยอย่างนี้นะสมาธิมันถึงจะถูกต้องกันมาได้เป็นสัมมาสมาธิ นะ พอเกิดสมาธิก็มีปัญญาคือรู้เท่าทัน สภาวะธรรมทั้งหลายตามความเป็นจริง นะรู้เท่าทันชีวิตรู้เท่าทันธรรมชาติของชีวิตเนี่ยตามอย่างที่มันเป็นจริงๆเนี่ยนะ นะ พอมันเห็นตามความเป็นจริงนี้แล้ว จิตก็เป็นปกติคือย้อนกลับไปที่ศีลนี่นะ นะไม่วุ่นวายไม่ทุรนทุรายไม่ไขว่คว้าทะยานหาอะไรพวกนี้นะ นะเป็นปกติก็เกิดความตั้งมั่นรู้เท่าทัน อยู่อย่างเงี้ยนะที่เราเรียกกันว่าไตรสิกขาพอขยายออกก็คือตัวมรรค นะ พอย่อเข้ามาก็คือ อาตาปีสัมปชาโนสติมาเนี่ยนะ นะอันนี้พูดโดยสงเคราะห์นะทั้งวิเคราะห์ทั้งสงเคราะห์ให้ฟังเพื่อจะได้ทำความเข้าใจ นะจะได้ไม่สับสนโอ้ทำไมหัวข้อธรรมเยอะแยะ จะไปเรียนยังไงจะไปรู้ยังไงหมดที่จริงแล้ว ไม่ว่าจะหัวข้อธรรมเยอะขนาดไหนก็แค่ขณะจิตหนึ่งขณะจิตหนึ่งแค่นั้นแหละถ้าเราย้อนกลับมา สังเกตดูตัวเองนะ สรรพสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้น เกิดตามเหตุตามปัจจัย เป็นตามกฎของธรรมชาติพอมีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้เป็นผลตามมาอย่างนี้นะ นะไอ้ตัวผลก็เป็นเหตุของอีกตัวหนึ่งต่อไปอยู่เรื่อยๆนะ เป็นธรรมชาติล้วนๆอย่างนี้ มาในที่ศึกษาอยู่นี่คือเพื่อให้เข้าใจตัวธรรมชาติที่แท้ในขณะเดียวกันก็เข้าใจเรื่องของสมมุติสติสัจจะนั้นด้วย อ๋ออันนี้สมมุติ อันนี้ของจริงแท้ๆเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ สมมุตินี่ก็สมมุติกันเข้าไปนะร้อยแปดพันเก้านะ ของจริงเพียงหนึ่งเดียวแค่นั้นแหละ นะ เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปมีอยู่แค่นั้น นะอะไรเกิดขึ้นล้วนแล้วแต่ดับไปทั้งนั้นนะ นี่นะพระโสดาบันเข้าใจแค่นั้น รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นก็ล้วนแล้วแต่ดับไป เยธัมมาเหตุปัปภวาเตสังเหตุงตถาคโตเตสัญจโยนิโรโธจาเอวังวาทีมหาสมโน พูดสรุปคือ ทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วแล้วแต่ดับไปเนี่ยโสดาบันนั้นเข้าใจอย่างนั้น แล้วอะไรเกิดอะไรดับ ก็รูปนามเนี่ยเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป สุขทุกข์เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปชอบชังเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปกุศลอกุศลเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป มีอยู่แค่นั้นแต่ถ้าเรื่องสมมติเนี่ยบางทีมันไม่เกิดไม่ดับ เพราะไม่ได้มีอยู่จริง มันคิดเอาเอง นะแต่ก็อย่างที่ย้ำแล้วย้ำอีกว่าสมมติก็สำคัญ เพราะเราอยู่กับโลกสมมตินะก็ต้องเข้าใจสมมตินั้นด้วย นะศาสนาวัฒนธรรมประเพณีกฎหมายความเชื่อค่านิยม นะอะไรต่างๆที่มนุษย์สมมติขึ้นมาเนี่ยนะ นะ ก็ให้เข้าใจเพื่อจะอยู่กับคนรอบ ตัวสังคมรอบตัวของเรานะได้อย่างสงบสุขนะไม่ไปขัดแย้งกับใครเขา นะในขณะเดียวกันก็รู้ ตัวปรมัตถสัจจะนี้ด้วยว่า นะแท้จริงแล้วมีอยู่แค่นี้แหละมีแค่รูปกับนามมีแค่ กุศลอกุศล และผลของกุศลและอกุศลนั้นที่กำลังทำงานอยู่นี่ นะ เป็นวงจร ธรรมชาตินะเป็นกฎธรรมชาติเป็นกระบวนการทำงานธรรมชาติอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา ถ้าใครเข้าใจทั้งสองมุมนี้ได้เนี่ย เรียกว่ามีปัญญา ทั้งทางโลกและทางธรรมนะมีดวงตาสองข้างตาเนื้อและตาปัญญา มันเข้าใจคนรอบข้างด้วยนะเข้าใจ ธรรมชาติทั้งหมดด้วยนะ นะ มันเวลาเห็นใครเขาทำดีทำชั่วก็จะเข้าใจขึ้นมาทันทีอ๋อเราเคยเป็นอย่างนั้น อ๋อมันเป็นการทำงานของอกุศลเป็นการทำงานของกุศลอย่างเงี้ยนะ ไม่มีคนดีไม่มีคนชั่ว มีแต่กุศลและอกุศลที่กำลังทำงานอยู่ มันเกิดความเข้าใจขึ้นมาเกิดความสงสารเกิดความสมเพช นะเกิดความสังเวช เกิดความตระหนักรู้ขึ้นมาว่าตราบใดที่ สัตว์ทั้งหลายยังไม่เข้าใจ ทั้งสองมุมนี้นะ ทั้งสมมุติบัญญัติสัจจะปรมัตถสัจจะเนี่ยก็จะทุกข์กันอยู่อย่างนี้ นะแก้อะไรไม่ได้สักอย่าง นะ แก้อย่างหนึ่งก็ไปลกลุงลังอีกอย่างหนึ่งอยู่อย่างนั้นนะมนุษย์ทั้งโลกก็เป็นอยู่อย่างนั้น แก้ได้อย่างหนึ่งก็ไปยุ่งอีกอย่างหนึ่ง แค่นั้นเอง แก้ยังไงก็ไม่จบเรื่องของโลกเป็นอย่างนั้น ถ้าแก้ให้มันจบก็แก้ที่ใจตัวเองเนี่ย แก้ยังไงก็ให้มีศีลสมาธิปัญญาเนี่ย มีความเป็นปกติตั้งมั่นรู้เท่าทันขึ้นมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ก็จะได้รู้ว่าไม่มีอะไรต้องแก้ ไม่จึงไม่มีอะไรต้องมัดแค่นั้นแหละไม่มีอะไรต้องแบกจึงไม่มีไม่มีอะไรต้องวางแค่นั้นเอง จะได้เข้าใจจริงๆขึ้นมาเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่อง ต้อง สังเกตอยู่ทั้งวี่ทั้งวันนะ นะมีความเพียรรู้สึกตัวอยู่เนืองๆไปตลอดทั้งวัน นะเพราะกิเลสกุศลอกุศลอะไรทั้งทำงานอยู่ทั้งวันรูปนามทำงานอยู่ทั้งวันสิ่งที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งทั้งหลายเหล่านี้มันก็ทำงานเป็นปกติอยู่อย่างนี้ทั้งวัน จะเห็นหรือไม่เห็นมันก็ทำงานอยู่อย่างเงี้ยจะเห็นหรือไม่เห็นมันก็เกิดดับของมันอยู่อย่างนี้นะ ก็ให้ไปสังเกตดูเอา นะ อ่ะสวดมนต์กัน